คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Robber Boy เหมือนเดิมครับ กับเกมสล็อตโรม่าครับ เกมนี้ฮิตกันจริงๆครับ วันนี้จะมาลองสูตร bet จากทางบ้านดูครับ bet ขยับ bet เรื่อยๆครับ เริ่มที่ 4.5 เลยครับ ไปเลยครับ วันนี้รีบหน่อยครับ รีบกดครับ ทุน100เดียวครับ ลองดูครับ โอ้โหโล่วายชุดใหญ่สวยงามครับ แจมๆขยับ bet ต่อครับ แตกแล้วก็ขยับ bet ครับ ไม่แตกครับ เกลืออีกแล้ว ไปต่อครับ bet 6ครับ โอ้โหโล่จากกันชุดใหญ่ สวยๆหอมๆเลย bet 6แล้วเดี๋ยวเราก็ขยับเป็น 7.5 ต่อเลยครับ ไปต่อครับ จากกันมาครับโหยคิดว่าเข้าโล่ โล่ก็สวยเลยแถวยาวเลย เอาโล่มาครับ สวย ไปต่อเลยครับ เบ็ด9โหยแจกันมาเข้าแตกแล้วครับ ขยับเบ็ดต่อครับ องุ่นมาอีก2 combo แล้วครับ สุดยอด2 combo เท่าทุนเลย bet 10ต่อครับ โอ้โหเกลือครับ bet 10นี่เกลือเลย โอ้โห2รอบแล้ว องุ่นแจกันยาวๆสวยเลยครับช็อตนี้ พอได้นิดหน่อยครับ แตกรอบนี้ แจกันมาอีก bet 12แล้วครับ ปรับ bet ต่อเลยครับ เข้าแจกันแตกไปแล้วเราก็ปรับ bet ต่อ โอ้โหโล่สิงโตครับวาย แทบจะไม่เคยเห็นเลยช็อตนี้ แตกเบาๆไปอีกครับ ปรับ bet ต่อครับ15ครับ โหยเกลือเลยครับ bet 15เกลืออีกแล้วครับ โอ้โหแจกันมาครับช็อตนี้ องุ่นมาต่อครับ เข้า2 combo มีลุ้น3ไหมแจกันมาไหมโอ้โห โลมาแทนครับ แต่ก็เราก็ต้องปรับ bet ครับ bet 30กับทุน50 บาทตอนนี้ ว่าไงวัยรุ่น โอ้โหเข้าโล่ครับทีหนึ่ง10 บาท โอ้โหไม่มีอะไรให้ลุ้นเลย ทุนไม่พอครับต้องลด bet หน่อยกลับไป15ก่อน โอ้โห ได้15ทิ้ง ลุ้นใจจะขาดเลย โอ้โหแจกันมาสวยๆเลย สุดยอด30 บาท เข้างุ่นต่ออีกครับ โอ้โห สุดจริงๆ 2 คอมโบโคตรสุดเลย50 บาท พอมีทุนมากดเบท30ต่อครับ โลแจกันสวยๆไป เฉือนไปเลย องุ่นต่อครับ2 คอมโบ โอ้โห กลับมาเบท15ก่อนครับ โอ้โห โล่เอ้ยแจกันองุ่นวาย โหยสุดยอดช็อตเมื่อกี้ เบท30ต่อครับ โอ้โหโล่ครับ มาแบบน้อยๆอ่ะแพทนี้แตกน้อยๆก็พอครับ สุดยอดแจกันมา องุ่นมาต่อครับโอ้โห โลอีกโอ้โห คอมโบ3แล้ว ไปแค่3ครับ เบท30ต่อครับ ว่าไงครับเบท30โอ้โหเข้าโล่ชุดใหญ่ สุดยอดว้าวว้าวว้าว180องุ่นต่อครับ สุดยอดโอ้โหแจกันมาอีก ช็อตนี้ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับ คุณผู้ชมครับ แตกเบาๆ290ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ก็แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับ คลิปนี้ก็ ทุน100บวกนิดหน่อยเบาๆครับ สวัสดีครับ